เอาเลยครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ถุงนิ้ว PED BUNNY ในการเล่นดูนะว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพมากแค่ไหนมาเอาด้านซ้ายก่อนเลยไม่รู้มีคนหรือเปล่าแต่ไม่มีใครวิ่งแต่ว่ามีเสียงนะครับเจอแล้วด้านซ้าย เอาก่อนเลยนะทุกคนมันทำให้เราทัดจอได้ง่ายนะครับทุกคนสิ่งสำคัญเลยคือแบบมันไม่เป็นตะเข็บนะครับผมเคยใช้แบบมีตะเข็บรอบก่อนนะครับคือมันจะ เขาเรียกว่าไงมันจะแบบติดมือทุกคนแต่ไอตัวนี้ก็คือมันจะไม่มีตะเข็บนะครับไม่ได้ขายตรงนะแต่ว่ามันดีจริงๆนะครับน้องพี่ก็เลยบอกต่อแล้วที่สำคัญคือของพี่เลยนะอันนี้ไม่ได้ของคนอื่นนะ ใครอยากสนับสนุนพี่ก็จิ้มมาในตะกร้าได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะเพราะว่ามีคนบอกว่าก่อนเราไม่ดีเท่าไหร่โอ้โหไม่ค่อยต่างกันเลย ไปทุกคนเมื่อกี้ได้ยินเสียง เอ็ม เค ด้านขวามือนะไม่รู้ว่าถุงนี้ PED BUNNY พี่จะสู้ไนท์ได้หรือเปล่านะครับ ต้องได้นะถ้าเกิดไม่ได้ขายยากเลยมา ตรงนี้เจอไนท์ บอท บอทก็สาสามัคคีกันจริงๆข้างหน้าเรามีเสียงนะเอ้ยเดี๋ยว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  ไนท์เปล่าวะ อ้าวเรียบร้อยคาหัวไนท์ เอ๊บเอ๊บอ่าหลอกหลอก โอ้ติดชิบหายแล้ว เจ็บแล้ว โอ้โหดับถัดไปทุกคนเป็นไงถุงนี้ PED BUNNY เอ้ยเดี๋ยวอย่าเอ้ยทุกคน แป๊บนึงสายหลุดเสียงหลุดเสียงผมหลุดผมไม่ได้ยินอะไรเลยผมไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นทุกคนชิบหายละ แป๊บนึง โอ้โหแล้วติดมิวเฉย มาต้องเล่นเลยนะต้องใส่เล่นเอง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ได้ทุกคนโอ้โหผมจะชิดมันก็ไม่ได้มันมีสองตัวนะสตันแบบ ล่วงอีกหนึ่งโอเค
Can't even take a couple of
เออเอออย่าอย่าเพิ่งยิงผมแป๊บนึงผมขอหมุนยาก่อน อย่าอย่าตามผมมา ทุกคนช่วยด้วย อย่าบอทอย่าเพิ่งยิงผมแป๊บนึง โอเคเต็มอยู่ อยู่ข้างล่างแล้วเหรอ
You brought this upon yourself.
ไปไหนวะ เอ้าหนีเหรอ โอ้ยโอ้โหโดนโดนเต็มเต็มเลยคนโดนผมนี่แหละ เอ้าไปไหนวะอยู่มันอยู่ข้างบนน่ะไม่ใช่อยู่ข้างหน้าผมเหรอ อย่าน้องบอดแป๊บนึง ผมว่ามันบิดว่ะชิบหายละมันบิดไนท์ไนท์เพื่อนปะเนี่ย เหมือนบิดไนท์เพื่อนเลยทรงนี้ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขอการันตีไนท์ก่อน โอเคเก็บมาก่อนนะครับ ทิ้งเกาะ แล้วก็สับก่อนมานะครับ โอ้โห จบเลย ไนท์แอบแล้วทุกคน แล้วไนท์ผมไนท์ยุทธด้วยนะครับ แต่ว่า จริงๆเราออกได้นะ อ่า วันนี้ไม่ติดยุทธมา ขอการันตีก่อนหัวนึง แต่ เอาไงทุกคน ออก จะออกหนึ่ง หนึ่ง เอ็ม หรือออก สอง เอ็ม ผมว่าต้องเล่นว่ะ โอ้โห หกสองด้วย ไปไหนวะ มันดักผมนี่แหละ ปัญหาเลย ไนท์ดัก นี่ไง เสียงหน้านะครับ เราโผล่เต็มตัวไม่ได้นะครับ เขาน่าจะ เอาโห โอ้เขาหนียาวเลยว่ะทุกคน โอ้โห ระเบิดผมหมดแล้วอ่ะ เสียดายจัดเลย ถ้ามีระเบิดนะ ผมว่า ผมต้องถอดว่ะทุกคน มองมองยากจริงๆนะ มันแสบตา โอ้โห เชิงหนาจัดที่ไปแข่งไหม ไม่โผล่เลย อ่ากระโดดเช็คด้วย กระโดดเช็ค เราวิ่งสุดไม่ได้นะ ปืนมันแรงนี่แหละ ปัญหาเลย มา แม็กห้าสิบเลยแล้วกัน โอเค น่าจะไหวอยู่นะครับ ขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้ฮะ โอ้ทุกคน วิ่งไม่ได้นะ วิ่ง วิ่งไปแตกแน่นอนนะ มันดักแบบ ดักน่าเกลียดว่ะ <laughs> เฮ้ย ทุกคน แต่มันไนท์ติดยุทธเปล่าวะ มันเล่นเชิงหนาเกินเนี่ย จ้าเอ๋ ไม่โดดซ้ำนะทุกคน ถ้าโดดซ้ำแตกแน่ โอ้โห วิ่งไปอีกแล้ว ผมไม่ชอบเลยการวิ่งถอยเนี่ย มันเราเสียเปรียบนะครับ ไม่ได้ทุกคน แตกแน่ไหม ผมต้องขึ้นตรงนี้ละ เรียบร้อยโดนนะครับ โอเคปิดงาน จบสักที เพราะว่าถุงนี้ PED BUNNY เลยนะครับ ใครสนใจกดหน้าช่องหน้าตะกร้าได้เลยนะครับ ใช้ดีมากเป็นไงน้อง ทัดลื่น แม้แต่ไนท์ก็ยังไม่รอด คาหัวด้วย แต่ไนท์เพื่อนมัน มันน่าจะ save นะ ผมว่าไอตัว ไอตัวแรกที่ผมยิง เราได้ไนท์มาสามหัวนะทุกคน อันนี้ของคงต้องให้เพื่อนแล้วแหละ เพราะว่าผมเก็บอะไรไม่ได้แล้วนะ ก็ได้มา สี่จุดเจ็ด เอ็ม นะ ถือว่าตอนนี้คุ้มมากเลย ก็เสียดายไนท์อีกตัวหนึ่งมันถอดไปแล้ว ถ้าไม่ถอดน่าจะห้าเกือบ หก เอ็ม ได้นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคน ถือว่ามันมากเลย แล้วก็อย่าลืมถุงนิ้ว PED BUNNY ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ไอเทมเสริมเลยนะ แนะนำนะครับทุกคน ขอบคุณมากนะครับผม